สวัสดีครับก็ มีน้องๆหลายคนถามมานะครับผมว่าใช้สีเหยื่อสีไหนดีนะครับก็วันนี้ก็จะมา ตอนนี้หกโมงเช้านะครับหนาวมากนะอาจจะสั่นๆนิดหน่อยนะครับ กาแฟดีดด้วยครับ <laughs> โอเคครับ ก็ จะมาอธิบายเรื่องสีนะครับวันนี้ก็จะมาคุยกันถึงเรื่องสีแล้วก็จะตีให้ชมด้วยนะครับผมนะสีที่ อ่าสีจะแบ่งเป็นจำแนกน้ำตื้นกับน้ำลึกนะครับสีที่การมองเห็นของปลานะครับตาปลาเนี่ยสายตาผ้าเบลอนะครับ แต่จำแนกสีได้นะครับในการมองสีของเขาจะแตกต่างจากเรานะครับ คือสีที่เขามองเห็นอย่างเช่นสีเหลืองเขาจะมองออกเป็นโทนตองอ่อนนะครับหรือถ้าเห็นสีแดงเขาจะมองเป็นเห็นเป็นสีม่วงนะครับ ส่วนน้ำตื้นๆที่ปลามองชัดนะครับก็จะเป็นประเภทพวก งานสีแดงนะครับเขาจะมองเห็นชัดที่สุดในน้ำตื้นนะครับผมนะก็การมองเห็นชัดก็ทำให้เขาชัดแม่นขึ้นนะครับผมนะเมื่อเขามองชัดนะครับแต่เขาจะมองเป็น อ่าเป็นสีม่วงนะครับมองเป็นสีม่วงเห็นสีแดงเป็นสีม่วงนะครับเห็นสีส้มเป็นสีเหลืองนะครับผมนะเขาจะแยกสีได้นะครับ อ่าแล้วก็ส่วนน้ำลึกเนี่ยครับก็จะเป็นสีสว่างๆเช่นสีขาวนะครับหรือสีตองอ่อนหรือสีสะท้อนแสงนะครับ ก็เคล็ดลับดีๆนะครับทำให้ปลากัดไวขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาตีน้ำตื้นให้ดูนะครับน้ำประมาณหัวเข่านะครับนี่นะเดี๋ยวจะเอาเรือลงแล้วก็เดินตีเลาะด้วยนะครับสองอย่างเลยนะครับเดี๋ยวติดตามชมครับ ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะครับแต่ว่าแดดออกแล้วนะครับหนาวมากนะครับ นี่นะฮะหนาวมากเลยนะครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ โอเคครับเดี๋ยวติดตามชมเลยครับผมนะว่าจะได้ตัว ไหมนะครับกับน้ำตื้นกับเหยื่อสีแดงนะครับผมน้ำตื้นนะครับถ้าน้ำลึกให้ใช้สีสว่างเช่นโทนขาวนะครับเขาจะมองเห็นชัดเพราะว่าการแรงเงาหรือการสะท้อนแสงที่แสงจะทิ่มลงเป็นน้ำลึกเนี่ย ถ้าเป็นสีแดงมันจะทึบนะครับทำให้เขามองเห็นลดลงนะครับถ้าสีแดงเป็นน้ำลึกนะครับแต่ถ้าเป็นสีสว่างสว่างเช่นสีสะท้อนแสงสีสีตองอ่อนสีขาวสีชมพูสว่างเขาจะมองเห็นชัดในน้ำลึกนะครับในประเภทใช้น้ำลึก น้ำลึกนะครับงานน้ำลึกหรือว่างานน้ำลึกๆนะครับผมส่วนน้ำตื้นๆเนี่ยแนะนำให้เป็นสีแดงนะครับปลาจะมองเห็นชัดขึ้นนะครับโอเคครับเสียเวลาไปสองนาทีกับการพูดแล้วนะครับผมนะมาชมกันเลยดีกว่านะครับ เรียบร้อยครับสีแดงนะฮะอยู่ครับ ปลาช่อนนะครับ สีแดงนะฮะตาปลามองชัดครับ สีแดงนะครับผมนะ เรียบร้อยครับสีแดงนะฮะอยู่ครับ เรียบร้อยครับสีแดงฮะกระดิ่งเสียงโอ้โหดู นี่ตีน้ำตื้นไปแล้วนะครับ นี่ก็จะมาตีน้ำลึกให้ชมนะครับ กับสีสว่างๆนะครับ เป็นกระดิ่งสีขาวนะฮะดำลึกนะครับ ผมนะ ให้เห็นว่า เป็นคลองออกจากกว้างนะครับ ไม่สามารถที่จะคำนวณว่าปลาอยู่ตรงไหนได้บ้างนะครับ แต่จะตีให้ดูนะครับ จะทำให้ปลาเข้ามาในจำนวนมากๆให้ดูนะครับ ว่ามันสามารถที่ปลามองเห็นจากระยะไกลเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรพันพันเมตรนะครับนะฮะพันเมตร พันเมตรหรือหนึ่งกิโลนั่นเองนะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตรนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเมตร ส่วนกลางคืนจะมองเห็นหกร้อยเมตรนะครับ ก็ถ้าเหยื่อเราสว่างนะครับในในน้ำลึกนะครับ เราก็สามารถที่จะเรียกเร้าให้ปลาเข้ามาหาเราได้นะครับ นี่ไม่สามารถจะคำนวณได้นะครับ ว่าปลาจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เป็นคลองน้ำลึกนะครับ เดี๋ยวจะตีเรียกให้ดูนะครับ แต่คงไม่ลงเรือแล้วนะครับ เพราะว่าหนาวมากนะครับ ตอนนี้สิบองศานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวติดตามชมครับผม เรียบร้อยครับ อุ้ยอุ้ย ปลาช่อน โดนนะฮะกระดี่ขาวนะ น้ำลึก พันกล้อง โดนนะกระดี่ขาวนะปลาช่อนใหญ่นะ เรียบร้อยครับ อุ้ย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  เรียบร้อยดำลึกฮะ ขึ้นมา เฮ้ย สีขาวนะครับ ปลาตก เรียบร้อยดำลึกฮะ เรียบร้อยครับดำลึกนะฮะขึ้นมา ดำลึกสีขาวนะครับ ปลามองเห็นชัดนะครับดำลึกนะ เฮ้ยตกใจ
กระจกเทะ
อุ้ย ผมก็หมดเวลาแล้วนะครับ เมื่อกี้ปลากายดันขึ้นมากัดนะครับ แล้วก็รอกัดนะฮะ นี่พอรอบสองนี่ดันถึงตัวเลยนะครับ ดันขึ้นมาน้ำตื้นเลยนะฮะ ตัวประมาณครึ่งโลนะครับ ก็ เอ่อ ต้องฝากเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับสำหรับสีที่ปลามองเห็นชัดนะครับ ไม่ ไม่ขอฟันธงว่ากัดไวนะครับ แต่ว่าปลาเห็นชัดล็อกเป้าได้แม่นยำนะครับ ผมในในน้ำลึกก็จะเป็นสีสว่างสว่างโทนสว่างเช่นเขียว เขียวอ่าเขียวสว่างสว่างเขียวตองอ่อนนะครับ ผมหรือสีชมพูสว่างสว่างหรือสีที่มันสว่างนะครับ ผมนะฮะ ก็ส่วนผิวน้ำเนี่ย ก็จะเป็นสีแดงนะครับที่มองเห็นชัดสุดนะครับ แต่เขาจะมองเป็นสีแดงนะครับ ปลาสายตาผ้าเบลอนะครับ มองเห็นสีแดงเป็นสีม่วงนะครับ ผมนะเป็นม่วงม่วงม่วงสว่างสว่างนะครับ ผมนะฮะก็ทำให้ปลาล็อกเป้าได้แม่นยำขึ้นนะครับ แต่ไม่ฟันธงนะครับ ว่า มันจะทำให้ปลากัดไวร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็อยู่ที่เทคนิคของน้องนะครับ แต่การมองเห็นเขาชัดเจนนะครับ ในระยะไกลๆเขาก็มองเห็นนะครับ ผมนะฮะก็ฝากไว้ด้วยนะครับนะฮะเผื่อใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ ผมใครที่เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็แนะนำบอกเพื่อนต่อๆกันไปนะครับ ผมนะฮะองค์ความรู้เกี่ยวกับสีปลานะครับนะฮะ ส่วน งดดราม่านะครับ ผมนะว่าเหยื่ออะไรก็กัดสีอะไรก็กัดนะครับนะฮะใช่ครับเหยื่ออะไรก็กัดสีอะไรก็กัดแต่นี่อากาศนะฮะสิบองศานะครับ ยังกัดนะครับ ตอนนี้หนาวมากเลยนะครับ ปกติปลาเมื่อโดนอากาศเย็นนะครับ ผมนะเขาจะไม่ค่อยกัดนะฮะหรือชาร์จน้อยนะก็จะ save พลังงานนะครับ เพราะว่ารักษาอุณหภูมิร่างกายนะครับจนกว่าน้ำจะอุ่นนะฮะกระเพาะปลาจะเปิดต่อเมื่อน้ำอุ่นนะครับ ผมนะฮะ ก็เหยื่ออะไรก็กัดสีอะไรก็กัดนะครับ ผมนะฮะถ้ามันหิวมันก็กัดนะแต่ถ้าไม่หิวนะครับ สีและเสียงแสงนะฮะการสั่นสะเทือนเล้าเขาให้เขาอยากกัดเกิดความรำคาญได้เพิ่มขึ้นนะครับ ผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับน้องๆที่หัดตกใหม่ๆคนเก่งแล้วก็ดูผ่านๆไปนะครับ ผมไม่ว่ากันนะครับ ผมนะฮะโอเคครับฝากไว้ด้วยครับต้องกลับแล้ว เรียบร้อยครับโดนนะครับ เหยื่อดีมีชัยกว่าครึ่งครับตัวใหญ่นะครับ ตอง โอ้โห โดนปลาขาวนะครับ โห ดีมีเสียงนะครับ ปลาขาวนะครับ ปลาเนื้ออ่อนนะฮะ เรียบร้อยครับโดนนะครับ เหยื่อดีมีชัยกว่าครึ่งครับตัวใหญ่นะครับ ตอง
Okay.
นี้เราก็จะมาตีปลาช่อนกันนะครับผมนะฮะ ปลาช่อนนะครับผมตีปลาช่อนนะครับ หมายรกๆแบบนี้นะครับ หักไม้ก่อนครับเทคนิคนะครับ หักไม้หักไม้ครับหักไม้ปังครับตี skipping นะครับนี่ ซัดดอกนี้นะครับ ปังนั่นไงนั่นไง skipping นะครับนี่ ศัพท์ภาษาอังกฤษนี่นะครับ ปังนั่นไงนั่นไง skipping นะครับนี่ ศัพท์ภาษาอังกฤษนี่นะครับ ซัดดอกนี้นะครับ ปังนั่นไงนั่นไงโอเคครับ เรียบร้อยครับขึ้นมาผู้ใหญ่ ขึ้นมา